ของดีน่าจะเจ็บเยอะ
ห่านน้อยเล่นน้ำครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรก
เพิ่งลงน้ำครั้งแรกใช่ไหม
ใช่
เอาไปเอามามันตัวใหญ่กว่านี้
ไข่มีทั้งหมดกี่ใบ
สองคอก18 ใบ
2 คอก18 ใบนะครับ
มันเจออากาศหนาวด้วย หนาวจัดเลยปีนี้ที่หายจังหวะคอกแรกไม่ดี
ไม่ใช่แล้วกูเห็นฟางแฉะหมดเลย
มันแม่มันไปเล่นน้ำด้วยคอกนอกอะ คอกในที่แฉะเราไม่เป็นไปทำ รังมันสูงมันเวลามันขี้ออก ปิดมันก็ไหลกลับลงไปในรังมันต้องทำแบนๆเหมือนจาน
แล้วใครทำ
กูเนี่ยกูก็ไม่รู้เนาะ
มึงทำ
กูนึกเหมือนไก่ อีตัวนอกก็แม่งลงเล่นในน้ำแล้วก็ไปฟัก แล้วอากาศก็เย็น
ห่านน้อยห่านน้อย รอดมา3 ตัว ออเดอร์เขาเท่าไหร่นะ
แน่ๆละตัวหนึ่งโอ้จะบินจะบินจะบินบินจ้ะ
ออเดอร์เยอะแยะนะครับแต่ลูกห่านรอดมา3 ตัว
ทำท่าจะบิน
หนาวบ้าง
ไม่หนาวหรอก
หนาว
ไม่
ถ้าปล่อยกินวิ่งไล่แน่
ใส่ตุ่มไปดิอามาแล้วปู่เอาตุ่มให้เมื่อเช้าเนี่ย
น้ำสะหมดเลยต้องแยกใช่ไหม
กลางคืนต้องแยกนอนไม่ได้เราตีกันตายห่าเลย
เจ็บ
ทำทำทำ
เพลินเลยเนาะ รอดแล้วมั้งแบบนี้รอดแล้วแหละ
รอดทุกตัวแหละหมาไม่แดกอ่ะ โอ้
หมาตัวอื่นไม่ห่วงหรอกห่วงไอ้จิ้มเนี่ยแหละ เพราะตัวอื่นไม่ทำแล้ว ห่านน้อย โอเคไว้เจอกันคลิปหน้า